มีแต่คนถามว่าว่างนักหรือไง เห็นถ่ายแต่คลิปรถ ลงแต่คลิปรถได้ทุกวันทุกวัน ใช่ครับ ผมว่าง ผมก็ว่างเฉพาะเวลาอยู่กับรถแค่นั้นแหละ ผมไม่ได้ว่างพอที่จะเอาเวลาไปเสือกเรื่องของใคร มันคงไม่มีหรอกใช่ไหม ไอ้เรื่องที่เราทำแล้วมันไม่หนักหัวใครอ่ะ เพราะไม่ว่าเราจะทำอะไร เดี๋ยวก็ต้องมีคนเสือกหัวเข้ามาใส่เรื่องของเรา ไอ้สัตว์